วันนี้พามาดู หาดงอกนะครับ หาดงอกจริงๆตรงนี้มันเขาเรียกว่า เกาะราบ เกาะราบมันจะมีชายหาดที่งอกออกมาใหม่ อันนี้ ผมมาเจอพอดี พนักงานที่นี่เขาบอกว่าวันนี้มันงอกมาเป็นวันแรกนะครับ นี่ครับ ตรงหน้าผมคือ ชายหาด มันจะมีทรายขึ้นมา มันเพิ่งงอกวันนี้เป็นวันแรก ประมาณเดือนหน้าคือเดือนมิถุนายน มันก็จะออกไปเต็มนู่นนะครับถ้าเดือนมิถุนายนมันจะงอกออกเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ หาดงอกนะครับที่มันมาเมื่อเช้านี่ครับ ที่มันมาเมื่อคืนนี้ นับจากวันนี้ไปมันจะยื่นออกเรื่อยไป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 เรื่อย นะครับ ชายหาดสวยขาว คือหาดนี้ก็จะมีคนไปกันนะครับไปกัน แหล่งวิ่งตั้งแคมป์ ครับที่นี่ก็ มาตั้งแคมป์มาพักนะครับ สวยมากครับสวยมาก หาดราบเกาะสมุยนะครับ ไอเกาะราบ หมู่เกาะอ่างทองเอ้ยไม่ใช่หมู่เกาะอะไรไม่รู้เกาะสมุยนี่แหละ ยัง อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับมาเจอกันบนชายหาด คลาสสิกมาก คลาสสิกมากนะครับ นั่งชิว ชิว
แต่ใจยังไม่มีได้คนไม่ได้มา คนไม่ได้มา
ทักทายคุณนานาทักทายคุณ ทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นเกาะราบดูครับดูทิวทัศน์ เมื่อกี้ล่องทะเลมา พอดีมาถึงแล้ว สวยงามมาก เป็นชายหาดที่ขาวมากเลย เกาะราบ อยู่แถวเกาะสมุยครับเกาะเล็กๆ อากาศดีมากครับเย็นสดชื่นสบายคนไม่พลุกพล่านนะครับ แต่ถ้าเดือนหน้าคนจะเยอะเพราะว่าเป็น high season ของเกาะราบแต่ทรายยังขาวอยู่ขาวสวย นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ คลาสสิกมาก นะตรงนี้นะมากับ คนรักสักคนหนึ่งนะ อย่างนี้เลย สำหรับคนที่มาแล้วก็อาจจะเฉยๆฟังเสียงลมครับฟังเสียงลม เสียงลมพัดปลายสนยอดสน ดู ดูต้นสนทั้งนั้นเลย เสียงลมวีวีวี มากับคนคนที่เรารัก มีตั้งหลายคน ชอบ ดูทรายขาวมาก ทรายสีขาวแล้วมันก็จะงอกไปเรื่อยยื่นไปเรื่อย นะครับคลาสสิกมากเลย โอ้ยสวยจัง นี่คือภาพโดยทั่วไปของ เกาะราบนะครับ มีสนาม วอลเลย์บอลชายหาดก็มี ทรายขาวมากเลย น้ำใสเมื่อกี้ไปดูน้ำใสมากเลยนะครับ ทรายมันก็จะงอกไปเรื่อยนะ ราบไอซ์แลนด์ สวัสดีครับสวัสดียามสายครับ สวัสดียามสาย อากาศดีดี อากาศดีมากเลย มากับทีมงาน 4-5 คน 5 คน 6 คน นี่เราจะถ่ายรูปกันนะครับ
มาไหม จะเริ่มออกจากไปต่อ ได้ไหมพี่
โฟกัสที่ผมเลยนะครับ
ทำไมคะพี่
มันจะได้เห็นชัดๆ ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูป
ได้ของแบบแรกว่า โฟกัสอีดีโฟกัสไปยังหน่อยอยู่โฮม
จะถ่ายอีกฝั่งก็ได้ครับ
ทำไมผมมืดจังเลย
ไม่มีร่มเลยครับ
เกาะไอซ์แลนด์ เราก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับสวยมาก ลุง สายมันยื่นออกไปเรื่อยๆ สายมันพงไหมพงไหมเด้อ มันจะเอาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ตอนกลางคืนมัน สวยไหม
มันมืด เข้ามาลูกเข้ามา
ไฟเนี่ย แม่อย่ามา
บังป้ายไปแล้ว
ได้ บ๊ายบาย 1 2อ้วนไหมคะอ้วนไหม
คือต้องเน้น
ไอ้ไว้บ่อ้วนอ้วน ถามมาอ้วนไหม ใจอยู่ จอยอยู่จอยอยู่ โอเค
อันนี้คือทีมคณะทัวร์เรา
ห้ามอ้วนนะถ่าย ดูอะไรเนี่ย
อะไรครับ152ครับ152คือ
อันนี้เขาดูอะไรอย่าง
วันนี้ใช่ไหม
เป็นรูๆอย่างนี้รูอะไร
แวะมาเข้าใจให้ค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากคุณกัน สวยมากครับสวย สวยจริงๆเลย สวัสดียามสาย ภาพนิ่งภาพขยับ ภาพนิ่งครับ หาดสวยมากครับ ดูหาดสวยจริงๆเห็นนะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยว เอามุมก่อน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีก นี่ไหมอยู่ระหว่างนี่ จะได้เห็นเสาด้วย Professional ในการถ่ายรูป โอ้ ครับแต่มันไม่มีคนมานั่งเลย ถ้ามีใครมานั่งด้วยนี่สวยมาก สวยมาก บรรยากาศดีอากาศดีครับ มีโอกาสก็ มาก็ เช่าเหมาเรือมา ประมาณเท่าไหร่ 4,000 มั้ง 3,500 3,600 3,000 กว่าบาทนะครับจากเกาะ เสียงลมจริง เสียงลมกับทิวสน สวยมากครับสวยมาก ดูบรรยากาศ พาครอบครัวคนที่เรารัก คนรักหรือแฟน คลาสสิกมากเลยเพราะคนมาเยอะถ้าคนเยอะมันก็จะอีกบรรยากาศหนึ่ง เขามีเรือคายักให้พาย แต่ตอนนี้เห็นแต่คณะผม มี6 คน ขอบคุณมากนะครับที่จะไปเกาะงูต่อ